สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
แพรรี่ฟาดไม่ยั้ง ไม่มีพระปางไหนปลดหนี้ได้ มีหนี้ก็ต้องรับผิดชอบเอง กลายเป็นไวรัลข้ามคืนเมื่ออินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างแพรรี่ ไพรวัลย์หรือไพรวัลย์ วรรณบุตรได้ออกมาโพสต์คลิปฟาดกระแสพระพุทธรูปปางปลดหนี้ในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ทำให้มีประชาชนกำลังศรัทธาแห่ไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลและหวังให้ช่วยปลดหนี้ในยุคเศรษฐกิจไม่ดีกันเป็นจำนวนมากโดยระบุว่าล่าสุดเห็นพระพุทธรูปปางปลดหนี้ของอาจารย์ท่านหนึ่งคนแห่ไปไหว้เยอะมากไม่ได้ไหว้เพราะเชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้านะแต่ไหว้เพราะชื่อรุ่นที่เรียกอยากหมดหนี้ก็ไปทำงานค่ะทำงานเสร็จเก็บเงินใช้หนี้เขาก็หมดไม่ใช่ไหว้พระไม่มีพระรูปไหนช่วยได้พระไม่มีเงินพระพุทธเจ้าตอนพระองค์บวชได้ทิ้งสมบัติไปหมดเหมือนท่านบ้วนน้ำลายทิ้งขนาดพระราหุลไปขอยังไม่ได้โภคสมบัติเลยแต่พระองค์จะบวชเณรให้อริยทรัพย์ที่มั่นคงติดตัวเป็นพระอรหันต์ให้หมดกิเลสถ้าให้โภคทรัพย์ปีบเดียวหมดใช้ไม่ดีเดี๋ยวก็หมดขนาดลูกในไส้ท่านยังไม่ให้เลยแล้วเราเป็นใครจะไปขอหลวงพ่อรุ่นปลดหนี้คิดว่าท่านจะให้เหรอถ้าท่านพูดได้ท่านคงบอกให้ไปทำงานตั้งใจทำงานเก็บเงินแบ่งส่วนหนึ่งไว้กินไว้ใช้ส่วนหนึ่งทยอยจ่ายหนี้ใช้หนี้เก่าไม่สร้างหนี้ใหม่ยังไงก็หมดไม่ใช่หนี้เก่ายังไม่ใช้หนี้ใหม่ก่อเรื่อยๆทุกวันสิบพระพุทธเจ้าก็ช่วยคุณไม่ได้ค่ะจะมาปางปลดหนี้ปลดสินอะไรล่ะคนเราถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนก็ไม่ต้องสนใจแล้วเอาแต่ก่อหนี้สร้างหนี้จะแก้หนี้ก็ไปไหว้พระมันก็ขัดกับหลักเหตุปัจจัยไม่ถูกตามหลักอริยสัจทุกใดใครก่อคนนั้นก็ต้องแก้ใครจะไปช่วยได้นี่คุณเป็นคนยืมก็ต้องใช้ใครจะไปใช้แทนพระพุทธเจ้าไม่มีสมบัติแล้วจะเอาสมบัติไหนมาใช้หนี้ให้ไม่มีคำสอนในศาสนาไหนที่พระมาใช้หนี้ให้ฆราวาสอย่าไปไหว้กันไม่มีพระพุทธรูปปางไหนปลดหนี้ให้ได้ไม่อยากเป็นทุกข์ก็ก่อหนี้ให้น้อยก่อหนี้เฉพาะเรื่องที่จำเป็นที่สุดก่อหนี้อันไหนใช้อันนั้นก่อนอย่าก่อหนี้ไปเรื่อยบางคนก่อหนี้เหมือนมีสิบมือคนเดียวมีแค่สองมือเดือนหนึ่งทำงานได้หลักหมื่นก่อหนี้หลักแสนหลักล้านเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมดก่อเดียวที่ควรจะก่อคือก่อร่างสร้างตัวไม่ใช่ก่อหนี้ก่อสินก่อให้มันน้อยๆจะได้ไม่ต้องลำบากพระจะได้ไม่ต้องมีพระรุ่นปลดหนี้แถมทำเหมือนรู้ยุคนี้คนเป็นหนี้เยอะก็เลยสร้างให้กราบไหว้กันถ้าขอกำลังใจขอความเข้มแข็งขอสติปัญญาจากพระได้ค่ะแต่กลับบ้านก็ต้องจัดการตัวเองทั้งนั้นไม่มีพระองค์ไหนตามเรากลับบ้านมาพระประธานท่านก็อยู่ในโบสถ์วิหารวัดท่านให้ได้อย่างมากธรรมะแง่คิดปฏิบัติตามธรรมะมีธรรมเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวกลับมาบ้านก็ตัวเราแก้ไขจัดการเอง พร้อมกันนี้แพรรี่ยังได้ออกมาโพสต์ข้อความเพิ่มเติมใน Facebook ด้วยว่า พระพุทธรูปมีอยู่แค่ปางเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือปางปลดทุกข์ ไม่มีหรอกค่ะ ปางปลดหนี้ มีทุกข์อะพระท่านช่วยได้ เพราะท่านมีธรรมะให้เรา เอาไว้สำหรับปลอบประโลมใจ มีธรรมะแล้วจิตใจมันเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว มันก็อยากจะสู้ อยากจะหันกลับมาอยู่ในทางที่เป็นสัมมาชีพ อยากจะทำงานเก็บเงินใช้หนี้ใช้สิน แล้วสุดท้ายมันก็หมดหนี้ค่ะ แล้วสุดท้ายมันก็จะปลดหนี้ได้ค่ะ มีหนี้ต้องทำงานใช้หนี้เท่านั้นค่ะ จัดการหนี้เก่าไม่ขยันสร้างหนี้ใหม่ มีวินัยในการอดออม ชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะคะ มีหนี้แต่ไม่มีความรับผิดชอบ ต่อให้พระพุทธเจ้าสิบพระองค์ ท่านก็ช่วยใครไม่ได้หรอกค่ะปลอขนาดพระท่านยังต้องบิณฑบาตเลี้ยงชีพเลย งานนี้เมื่อแชร์ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นสนั่น ทั้งในมุมมองที่ชื่นชมแพรรี่ ที่ออกมาพูดเตือนสติคนแบบตรงไปตรงมา พร้อมสนับสนุนให้ยึดหลักไม่สร้างหนี้ก็จะหมดหนี้ไปเอง ขณะที่บางส่วนก็ไม่เห็นด้วยกับประเด็นดังกล่าว
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod
ขอบคุณครับ